แล้วก็จุดนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งเรียกว่าอะไรคืออ้อมไม่แน่ใจในในเสียงจริงๆนะเดี๋ยวให้ คนเกาหลีเป็นผู้ ออกเสียงให้เราฟังนะคะแต่ว่าที่เนี่ยกิจกรรมที่เราจะมาทำกันก็คือว่ามาเก็บหอยนะคะ เออมองไปทางด้านนู้นจะเจอคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเขาทำกิจกรรมกันอยู่แต่เราเพิ่งมาตอนนี้นะก็จ่ายค่ารถกันโดยมีคุณลุงคนนี้ค่ะเป็นผู้เก็บค่ารถนะแล้วก็ยายนุชเนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบว่าเออ เป็นเป็นเจ้าแม่ตอนนี้คือจ่ายทุกอย่างคือเธอด้วยเงินสดนะคะเออบีบีอันยอง
아, 잠깐 만.
เวเว
컷, 컷, 컷.
เว
갯벌 공부 좀 하라. 리아, 리아. 갯, 어, 갯벌. 어,
เก็บหอย
설명해요. 몰라요.
คือแค่ท่านนายยอกิโม
그, 모 른단 말이야. 좀만 있어.
이름
내려가서
โอเค โอเค
공부해야 돼.
พูดทำไมเนี่ยโอเคอ่ะพวกเราแม่งจะถ่ายวิดีโอก็ห้าม บอกว่าให้ไปศึกษาก่อนแล้วจะให้คำตอบด้วยว่าเออที่นี่คืออะไรยังไง แม่งห้ามห้ามกูทำไมเนี่ยโอเคก็ เดี๋ยวเราไปเก็บหอยกันนะคะโอเคไหมบรรยากาศนี้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ริมถนนเอาสิ เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันคะ
ไปเก็บหอย
เก็บหอย
เอาอ้วนไปด้วย
เออเออเออเนี่ยโอเคนะคะนี่คือบรรยากาศคร่าวๆเดี๋ยวไว้เก็บภาพมาให้ดู